สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำน้ำมะขามเปียกสำเร็จรูปเก็บเอาไว้ทำอาหารได้หลายๆครั้งกันนะคะ มาดูส่วนประกอบค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้มะขามเปียกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราจะใช้ส่วนของน้ำประมาณหกร้อยมิลลิลิตรค่ะ อ่ามะขามเปียกนะคะ เวลาเพื่อนๆซื้อมาเสร็จเนี่ย ให้ดึงออกมาเป็นช่อๆอย่างนี้ค่ะ เผื่อว่าเขามีเศษผงอะไรเราก็จะได้นำออกได้ แล้วเมื่อนำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ล้างผ่านน้ำก็คือเปิดน้ำก๊อกให้ความแรงน้ำก๊อกไม่ต้องแรงมากนะคะ ก็ล้างเป็นฝักๆอย่างนี้เลยค่ะ ก่อนนำมาทำน้ำมะขามเปียก เดี๋ยวขอเอาไปล้างก่อนนะคะ อันนี้คือมะขามเปียกที่เราล้างผ่านน้ำเรียบร้อยนะคะ ให้เพื่อนๆหาภาชนะที่เราจะใช้นี่เลยค่ะ แล้วก็เราก็ใส่น้ำเลยนะคะ ปริมาณเท่าที่บอกค่ะ เราก็จะแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งค่ะ ให้ตัวมะขามเปียกของเราเนี่ยมีความนุ่มขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปต้มค่ะ เราก็แช่มะขามเปียกของเราเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็เริ่มนิ่มนะคะ ก็จะเป็นสีอย่างนี้ เดี๋ยวเรานำไปตั้งไฟกันค่ะ ใช้ระดับไฟกลางๆนะคะ เราจะต้มให้เดือดค่ะ แล้วเดี๋ยวเราถึงจะนำไปกรอง เพราะว่ามะขามเปียกอันนี้เนี่ยเราทำแล้วเนี่ยเราจะเก็บเอาไว้ใช้ได้หลายครั้งนะคะ ถ้ากรณีเพื่อนๆทำและใช้เลยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องนำมากวนค่ะ ระหว่างเราต้มนะคะ เราก็สามารถใช้ทัพพีเนี่ยช่วยกดตัวมะขามได้ค่ะ เขาก็จะอ่อนตัวแล้วก็นุ่มนะคะ น้ำมะขามของเราก็เดือดแล้วนะคะ เมื่อเดือดแล้วเดือดต่ออีกประมาณสักครึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทีนะคะ แล้วเราก็เมื่อเดือดสักพักแล้วเราก็สามารถปิดไฟแล้วก็นำขึ้นได้เลยค่ะ ให้หากระชอนค่ะ เราจะมากรองใส่กระชอนแล้วก็ยีเนื้อของมะขามนะคะ ช่วงแรกของการแช่เนื้อมะขามนะคะ ถ้าเพื่อนๆใจร้อนไม่อยากรอ สิบถึงสิบห้า นาทีก็สามารถแช่ด้วยน้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนก่อนเราเรานำไปต้มก็จะใช้เวลาย่นระยะเวลาขึ้นมาได้นะคะ ตรงนี้ก็เริ่มข้นแล้วก็ใช้ตักอย่างนี้เลยค่ะ แล้วปริมาณตามที่บอกเนี่ยเพื่อนๆยืดหยุ่นได้นะคะบางคนก็ชอบน้ำมะขามแบบข้นๆบางคนก็ชอบแบบออกใสนิดๆได้หมดนะคะก็จะขึ้นอยู่ที่ตัวน้ำที่เราใส่ค่ะ เราก็จะยีนะคะเดี๋ยวเนื้อของมะขามก็จะออกมาจนหมด แล้วก็ใช้น้ำช่วยลักษณะนี้ค่ะ เรายีจนจนเนื้อมะขามเนี่ยออกไปจนหมดอย่างนี้เราก็จะไม่เอาแล้วนะคะความข้นก็จะประมาณนี้นะคะเนี่ย กำลังพอดีเลยค่ะเราก็จะใส่ขวดโหลเก็บเอาไว้ได้นานนะคะให้เข้าตู้เย็นไว้ค่ะความข้นก็จะประมาณนี้ กำลังพอดีเลยค่ะ เพื่อนๆทดลองทำดูนะคะเอาไว้ใส่ตู้เย็นคู่ครัวแล้วก็ไว้ทำอาหารได้หลายๆอย่างค่ะ